สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้ลงห้วยเนาะจ้า มาหาปูหาปลา มาใส่ตุ้มใส่มอง ก็มาลุ้นกันกับสาวออนเบิ่งเนาะจ้า ว่าสิหมานบ่จ้า ไปจ้าพี่น้อง ไปใส่ตุ้มกันจ้า หลังแรกแหกหมานของเฮาจ้าพี่น้อง ปลาซิวเขาจ้า มีแต่ตัวงามๆ หลังแรกจ้า เทก็บ่ค่อยอยากออก มีแต่ตัวงามๆจ้าพี่น้อง ปลาซิวเขาจ้า หลังที่สองจ้า ถืกบ่ ถืกอยู่จ้า ปลาซิวเขา สองหลังจ้า ปลาซิวเขาจ้า มีแต่ตัวงามๆเลยจ้าพี่น้อง ถืกอยู่บ่ นั่น หมานหมานคือเก่าจ้า ตัวงามๆเลย เทเลย อู้ ตัวงามแฮง ปลาซิวเขาล้วนๆเลยจ้า ยามได้สามหลังแล้วจ้า พอได้กินอยู่จ้า มีแต่ตัวงามๆ หลังที่สี่จ้าพี่น้อง หลังที่สี่กับหลังที่ห้าอยู่นำกันจ้า ใส่ใกล้ๆกันเลย อยู่นี่สองหลังจ้า หมานบ่น้อหลังที่ห้า หลังที่สี่จ้า หลังที่ห้าเทลงไป โอ้ย งามแฮง
ใส่ได้อีกอยู่บ่
หมานอยู่จ้าพี่น้อง
ฮะ
ห้าหลังจ้า ยามมานี่ ปลาซิวเขาจ้า มีแต่โตงามๆเลยจ้า ปลาซิวเขาล้วนๆเลยจ้าพี่น้อง มีโตงามจ้า สุดยอดเลยจ้ามื้อนี้ หมานแหน่อยู่จ้า มีแต่ปลาซิวเขาล้วนๆเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปของสาวออนคนบ้านป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวออนคนบ้านป่านำแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ